สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับลุงในช่อง Rainbowww Diary ค่ะทุกคนนะคะอาจจะได้เห็นหน้าปกไปแล้วนะคะว่าวันนี้ลุงจะมาทำอะไรเนาะคือจริงๆห่างหายไปนานมากๆนะคะจากการรีวิวสกินแคร์ความสวยความงามต่างๆนะคะเพราะว่าลุงเองเนี่ยไม่ค่อยได้เปลี่ยน สกินแคร์นะคะทุกคนแล้วก็พอเปลี่ยนแล้วมันไม่ work นะคะก็เลยไม่ได้ออกมารีวิวให้ทุกคนนะคะได้ดูกันเนาะอันไหนไม่ work ลุงก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะวันนี้ก็มารีวิวนะคะแชร์ประสบการณ์เหมือนเดิมว่าใช้แล้วมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตั้งใจจะมาบอกนะคะแล้วก็เป็นสกินแคร์ที่ราคาเอื้อมถึงได้เหมือนเดิมนะคะลุงซื้อมาก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกคุ้มค่านะคะมีกันแดดที่ราคาสูงกว่าเพื่อนแต่ว่ามันมาหารแล้ว คือมันใช้ได้นานนะคะทุกคนพอมาหารดูแล้วมันก็อยู่ในกลุ่มที่ถูกอยู่เพราะว่าเอาราคาเต็มของเขาก็อยู่ที่ไม่เกิน600 บาทประมาณนี้นะคะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าลุงนะคะเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งนะคะทุกคนแล้วก็มีกระที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะแต่ว่าวันนี้คือกระมันจางลงไปเยอะมากๆถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนะคะคือยืนยันจากเพื่อนด้วยว่าผิวหน้าเราดีขึ้นจริงๆนะคะทุกคนเพื่อนทักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวมารีวิวบอกดีกว่าเพราะว่าเราก็ใช้มาประมาณ2 เดือนแล้วนะคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะทุกคนค่ะมาที่ตัวแรกกันเลยนะคะก็คือนี่ค่ะการ์นิเย่เจ้าตัวนี้เลยนะคะซื้อมา199 บาทนะคะ การ์นิเย่ Accurate White Super Essence นะคะนี่คือลุงใช้จริงแล้วก็อันนี้เป็นขวดที่2แล้วนะคะอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ อุ๊ยหมดแล้วจริงๆทุกคนไหมอุ๊ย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  จุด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  อุ๊ยเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อ essence ใสๆนะคะทุกคน อุ๊ยหมดแล้วจริงๆค่ะ นี่ <laughs> โอเค ขอทาเลยแล้วกันเนาะนี่ แต่ว่าลุงต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้นะคะจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็น้ำหอมเขาค่อนข้างแรงนะคะยังไงตัวเนี้ยเขามีแบบซองที่เซเว่นอยู่นะถ้าสมมุติว่าใครนะคะกลัวแพ้ก็สามารถซื้อแบบซองนะคะมาลองใช้ก่อนได้นะคะทุกอย่างนะคะที่ลุงเอามารีวิวนะคะลุงใช้เองแบบ จริงๆแล้วก็มาแล้วค่อยมาบอกเนาะว่ามันได้ผลยังไงเพราะว่าลุงลองใช้แค่อาทิตย์เดียวมันยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนนะคะ essence ตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะลุงเนี่ยก็อยู่ในวัยที่ริ้วรอยเริ่มมาแล้วนะคะในบริเวณหน้าผากนะคะเริ่มมีริ้วรอยบางๆนะคะใต้ตาร่องแก้มแล้วก็ตีนกานะคะใช้ตัวนี้คือลุงรู้สึกเลยว่าผิวหน้านะคะเรียบเนียนขึ้นนะคะริ้วรอยก็จางลงแบบเห็นได้ชัดเลยคือประมาณ2อาทิตย์อะรู้สึกเลยว่าหน้าเราแบบเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะจุดด่างดำก็จางลงนะคะถ้าหากใครมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำเหมือนลุงนะคะเนี่ย ก็คือตัวนี้นะคะช่วยให้จางลง ไปได้เยอะเลยคือแต่ก่อนเห็นชัดกว่านี้อีกนะคะถึงขั้นต้องใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดนะคะตอนนี้คือลุงก็ใช้แป้งพับอย่างเดียวก็คือจบเลยเจ้าตัว essence ตัวนี้นะคะมีพลังโปรคอลลาเจนนะคะแล้วก็วิตามินซีนะคะถึง20เท่าเลยค่ะเนื้อสัมผัสนะคะซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะทุกคนไม่ทิ้งความมันไว้บนผิวหน้าเลยนะคะรู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้วมัน ผิวหน้ามันดูอิ่มขึ้นใช้2ปั๊มเช้าเย็นนะคะเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ2ปั๊มขวดนึงเนี่ยลุงก็จะใช้อยู่ที่1เดือนมันจะหมดพอดีซื้อมาจากวสันต์199 บาทถือว่าถูกแล้วก็ดีจริงๆค่ะแล้วเขามีแบบซองด้วยจริงๆอ่ะคือเราใช้ครีมมาค่อนข้างเยอะเนาะวันนั้นน่ะมันครีมหมดพอดีแล้วพอดีพนักงานที่บ้านลุงอะค่ะเขาใช้ตัวนี้อยู่นะคะแต่เขาซื้อมาเป็นซองเราก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่ลุงไปซื้อมาใช้ดูสิเนี่ยใช้ดีนะก็เลยไปวสันต์ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้ซื้อตัวนี้เห็นลดอยู่199 บาทก็เลยจัดมาเลยนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมา2ขวดแล้วค่ะถัดมานะคะลุงก็จะใช้ melano cc นะคะตัวนี้ลุงเคยรีวิวมาแล้วนะคะตัวนี้ว่าใช้ดี นี่ดูสิดูสภาพหลอดสิคือไม่รู้ว่าใช้มากี่หลอดแล้วนะคะทุกคนตัวนี้เขาจะเป็น ใสๆแบบนี้อ่ะ เนื้อเขานะคะใช้ประมาณ 4-5 หยดนะคะบีบลงผิวแบบนี้เลยลุงอ่ะ หลอดสีเงินทึบนะคะจะช่วยรักษาประสิทธิภาพของวิตามินซีให้ได้ยาวนานขึ้นนะคะตัวนี้ไม่ได้จำแล้วว่าใช้มากี่หลอดแต่ว่าหลอดหนึ่งอะใช้ได้นานนะคะเพราะว่าใช้แค่ 4-5 หยดเนาะ เมื่อกี้บีบใส่หน้าไว้นะคะแต่ว่าตัวนี้นะคะพอทาไปอะมันจะรู้สึกมันๆผิวหน่อย คนผิวมันอะอาจจะไม่ชอบ นี่แหละค่ะต้อง ถ้าสมมติว่าผิวมันก็ใช้แค่ตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าลุงทุกคนผิวแห้งเนาะแต่ว่าถ้าวันไหนมันแบบ ก็มีช่วงที่ผิวมันเหมือนกันลุงก็ใช้เฉพาะตอนกลางคืนค่ะตัวนี้เพราะว่าเรามีเจ้าตัวนี้อยู่แล้วที่เป็นวิตามินซีนะคะที่ลุงใช้ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะเพราะอยากให้ผิวมันกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยมากขึ้นเหมือนเอาง่ายๆเหมือนติดไปแล้วอะตัวนี้เหมือนยาสามัญประจำบ้านของลุงอะค่ะก็เลยขาดเขาไม่ได้นะคะตัวนี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปสกินแคร์ยี่ห้อไหนก็ยังจะต้องมี melano cc อยู่นะคะ melano cc นะคะขายดีติดอันดับที่ญี่ปุ่นอะมาหลายปีซ้อนเลยนะคะเขาเป็น pure วิตามินซีนะคะวิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยเรื่อง ลดริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะริ้วรอยจากสิวอะไรแบบนี้แล้วก็กระเนี่ยก็คือ จริงๆมันจางลงอยู่แต่ว่าพอลุงมาใช้คู่กับตัวการ์นิเย่ตัวนี้ค่ะเหมือนมันจางเร็วกว่าเดิมเหมือนมีประสิทธิภาพมากขึ้น pure วิตามินซีนะคะหลักๆก็คือทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะแล้วก็รอยจุดด่างดำมันจางลงนะคะแล้วก็ในนี้เขาไม่ได้มีแค่วิตามินซีนะเขามีวิตามินอ e ด้วยก็จะช่วยในเรื่องของผิวเรียบเนียนนะคะแล้วก็ให้ผิวหน้าชุ่มชื่นค่ะและที่สำคัญนะคะที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้กันนะคะว่า เจ้าหลอดนี้นะคะเขามีส่วนผสมเข้ามานะคะเป็นวิตามิน E เนี่ยคือนอกจากเรียบเนียนชุ่มชื้นแล้วนะคะก็จะช่วยในเรื่องของเสริมสร้างการหมุนเวียนของเลือดด้วยก็ทำให้ผิวหน้าเราใสนั่นเองค่ะช่วยลดสาเหตุการเกิดสิวด้วยอันนี้ลุงไม่มั่นใจนะคือ เพราะว่าลุงไม่ได้มีปัญหาสิวหนักๆคือมีบ้างเป็นสิวแบบ ฮอร์โมนนะคะแล้วก็มีสิวแบบสิวเสี้ยนเล็กๆน้อยๆเนาะก็เลยไม่รู้ว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องสิวได้แบบจริงจังแค่ไหนแต่ว่าที่แน่ๆคือที่เห็นผลคือในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะลดเลือนจุดด่างดำค่ะและถัดมานะคะที่ ทุกคนนะคะขาดไม่ได้นะคะคือมันเป็นอะไรที่จำเป็นยอมไม่มีครีมบำรุงดีกว่าการที่จะไม่มีตัวนี้นะคะนั่นก็คือกันแดดค่ะกันแดด โอ๊ย <laughs> นี่ค่ะลุงใช้ตัวนี้อยู่นะคะของเอลลี่นะคะก็อันนี้ก็คือใช้จริงหลอดที่2แล้วเห็นไหมดูสภาพคือหมดจนใช้ดีถึงขั้นแบบตัดหลอด นี่อันนี้คือหลอดใหม่ที่ลุงเพิ่งสั่งมานะคะ SPF 50บวก PA บวกบวกบวกค่ะเหตุผลนะคะที่ลุงประทับใจตัวนี้นะคะเพราะว่าสำหรับลุงอ่ะลุงรู้สึกว่ามันกันแดดได้ดีกว่าทุกตัวที่ลุงเคยใช้มาค่ะจริงๆแบรนด์เนี้ยคือลุงไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะจนมีวันนึงเนี่ยได้ไปดูรีวิวนะคะของชาวต่างชาติคนนึงจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะคือเขาอ่ะลองเอาหลังของตัวเองอะค่ะ ทาครีมกันแดดหลายๆตัวแล้วแบบทำเป็นล็อกวัดล็อกนี้ของอะไรล็อกนี้ของอะไรอะไรเงี้ยและมงลงที่ยี่ห้อนี้ค่ะเอลลี่นะคะเพราะว่ากันแดดได้ดีที่สุดเลยเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อเจลนะคะทุกคนเป็นเนื้อเจลสีขาวแบบนี้ นี่ พอเรานะคะทาลงไปบนผิวหน้าของเรานะคะ เขาจะแบบไม่ทิ้งความมันเอาไว้เลยค่ะทุกคน กลืนไปกับผิว สบายผิวมากๆนะคะทุกคน สามารถทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะทุกคน นี่ เหลือๆก็ไปทาหูด้วยนิดนึง <laughs> นอกจากที่เขานะคะกันแดดได้ดีนะคะเขายังสามารถกันน้ำกันเหงื่อนะคะแล้วก็ทนต่อการเสียดสีด้วยทนต่อการเสียดสียังไงก็คือเวลาที่เรามือไปจับหน้าอย่างเงี้ยหรือว่าเอาทิชชู่เช็ดหน้าอย่างเงี้ยค่ะมีเทคโนโลยีนะคะที่ป้องกันอันตรายจากรังสี UV นะคะเข้าไปถึงผิวชั้นในเลยนะคะตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญคือมีสารบำรุงด้วยนะคะทุกคนมีส่วนผสมของ hyaluronic acid นะคะแล้วก็ คอลลาเจนด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่แพ้น้ำหอมและพาราเบนนะคะบอกได้เลยว่าตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมและพาราเบนค่ะพาราเบนก็คือสารกันบูดค่ะพอกันแดดได้ดีอ่ะครีมต่างๆที่เราบำรุงไปก่อนเนี้ยมันก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทุกคนพอลุงใช้ตัวเนี้ยทั้งหมดนี้นะคะมันก็เลยแบบเห็นผลได้ชัดมากๆค่ะและราคาเจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ ราคาเต็มน่าอยู่ที่ประมาณ700ประมาณนี้นะคะแต่ว่าส่วนมากในวัตสันเนี่ยก็คือจะลดราคาบ่อยๆนะคะก็อยู่ที่ประมาณลุงซื้อมา595บาทขนาด90กรัมนะคะแล้วก็ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะตัวนี้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะคะก็เป็นสกินแคร์นะคะในราคาถือว่าทั้งถูกและดีนะคะราคาประหยัดมากๆและลุงเชื่อว่าทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้นะคะทุกคนเพราะว่าอย่างอันนี้เองนะคะก็มีเป็นแบบซองด้วยสามารถซื้อง่ายๆที่ 7-Eleven นะคะทุกคนเลยอยากจะมาแนะนำนะคะเพราะว่าลุงใช้เองจริงทุกตัวนะคะแล้วก็ใช้แบบหมดขวด มันเห็นผลใจจะมาบอกต่อของถูกและดีนะคะให้กับสาวๆทุกๆคนนะคะว่าเราใช้แล้วเราเห็นผลว่ามันดีกับเราจริงๆนะคะเผื่อไปลองใช้แล้วมีผิวหน้าที่ดีขึ้นยังไงก็เม้นมาบอกลุงข้างล่างด้วยนะคะผิดพลาดยังไงลุงก็ขออภัยด้วยบางทีอาจจะอ่านชื่ออ่านภาษาอังกฤษผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมช่องเล็กๆนี้นะคะฝากกดติดตามให้ลุงด้วยนะคะเพราะว่าลุงอ่ะเพิ่งไปสั่ง สกินแคร์มาใหม่พอดีว่าหลังจากที่ลุงสั่งตัวนี้ไปในเว็บ ในวัตสันออนไลน์นะคะก็ได้เจอ ครีมมาเพิ่มนะคะ นี่ ของเดอร์มาติกนะคะเดอร์มาติก นี่129 149 บาทแต่ว่าเขาลดเหลือประมาณ 50-60 บาทอ่ะ มันจะรอดไหมจะดีหรือเปล่ายังไงก็ฝากกดติดตามให้ลุงด้วยนะคะขอลองไปใช้ก่อน ได้ผลยังไงเดี๋ยวลุงมาบอกค่ะทุกคนวันนี้ลุงไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย